สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานนะครับผมอลูมิเนียมในการเอาไปสแกนนะครับ เพื่อ revert นะครับผม อันนี้ขั้นตอนการสแกนก็จะเป็นแบบ auto scan นะครับ ก็ใช้ให้ฐานหมุนอัตโนมัตินะครับผม หมุน 360 องศา แล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เลือกส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เอาออกนะครับผม เมื่อเราเอาออกครบแล้วนะครับผม เราก็พลิกชิ้นงานนะผมมาด้านหลังนะครับผม แล้วก็ ใช้โหมดเดิมคือ auto scan นะครับ เลือกส่วนที่ไม่ต้องการออกเหมือนเดิมนะครับ นี่พอเราเอาออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกนะครับผม แล้วโปรแกรมก็จะต่อให้อัตโนมัตินะครับผม นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นงานสแกนแล้วก็เป็นไฟล์ STL นะครับผม ก็จะมี2ด้านเลยนะครับ ต่อกันอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะมีไฟล์ชิ้นงานที่ revert เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม